สวัสดีครับ ผมนัท Gadgetzone ครับ มีข่าวหนึ่งครับว่า iPhone12 บาดนิ้วเราจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยถามเข้ามานะครับ รวมทั้งที่บ้านผมด้วยนะครับ ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมก็ได้เครื่องมาเนี่ยจับเล่นๆแล้วก็ยังไม่ได้บาดนิ้วอะไร แต่ว่าผมก็จะมาให้ดูกันว่าเอ๊ะ เพราะว่ามันมีหลายคนเนี่ยกังวลว่าไม่กล้าซื้อนะครับ พอเห็นข่าวนี้เราก็ตกใจนะครับว่าเอ๊ะมันบาดนิ้วเราจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันว่าตรงไหนที่มันจะคมบ้างนะครับตัวเครื่องที่ผมเอามาให้ดูนะครับเป็น iPhone12 Pro นะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบกระจกแบบผิวด้าน นะครับ แข็งแรงเลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นสแตนเลสเงา นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีบลูนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ สีใหม่ของ iPhone นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเล็กๆน้อยๆให้ดูเลยนะครับ ว่าตัวเครื่องเนี่ยตรงไหนที่มันคมกัน นะฮะ จะบอกว่าเป็นตรงขอบ เครื่อง ใช่ไหม ซึ่งผมก็ดูแล้วนะครับว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้คม อะไรนะครับ ซึ่งเราเวลาเราจับเนี่ย ผมซูมออกเวลาเราจับก็ ไม่เป็นอะไร นะครับ เพราะว่าตรงสันเครื่องเขาเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นสันก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้คมครับ มันก็ยังมีความมนอยู่ นะครับ ทั้งสองด้านเลย นะครับ ผมก็ลูดนิ้วลองเฉือนๆดูนะครับ ไม่บาดนิ้วอะไร นะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่จะเป็นตรงไหนล่ะ ซึ่งจุดที่สังเกตอีกจุดหนึ่งที่หลายคนเขาบอกว่าผมโดนตรงปุ่มสวิตช์นะฮะ ปุ่มตรงนี้นะฮะ ถามว่าจะใช่ไหม มันเป็น สัน คมๆเหมือนกันเห็นไหมฮะ รู้สึกเหมือนจะคมนะครับ เพราะว่ามันเป็นสันที่หักเหลี่ยมเลย มันจะต่างกับ ตรงขอบตรงนี้ที่มันยังมนๆ แต่ตรงปุ่มเนี่ย คือเขาเป็นสันตรงๆเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นตรงปุ่มสวิตช์เปิดปิดเสียง ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ผมคิดว่าถ้าตรงเนี้ย ข่วนนิ้วฝืบๆเนี่ย มีสิทธิ์เหมือนกันครับ ที่ตรงเนี้ย จะเลือดออกเหมือนกัน เนี่ยครับ ตรงนี้ ปุ่มนี้ ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าเรานิ้วเราฉึบไปเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเอาไปถูหรือไปข่วนผิวหนังเนี่ย มีสิทธิ์ครับตรงนี้ นะฮะ ตรงปุ่มเปิดปิดเสียงเนี่ย ค่อนข้างที่จะคมอยู่เหมือนกัน แล้วปุ่มมันก็ขึ้นมาสูงด้วยนะครับ ตรงปุ่มเปิดปิดเสียงเนี่ย นะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าไอ้ปุ่มวอลลุ่มเนี่ย ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ผมคิดว่าตรงนี้มันไม่ค่อยน่าจะเฉือน จะมีตรงนี้ครับ ผมคิดว่าตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดเสียงเนี่ยมีส่วน นะครับ นี่เลย มีส่วน เฉือน เฉือนได้คือถ้าเราไปขูดกับผิวหนังแบบวืดฝืดอย่างเงี้ยนะครับ มีสิทธิ์นะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งตรงเลนส์หรือเปล่าเลนส์ก็ตรงสันก็ค่อนข้างที่จะดูเหมือนคมเหมือนกันนะฮะ เป็นสันๆเลยมันจะไม่ได้เห็นไหมว่ามันจะไม่ได้มนเหมือนขอบสแตนเลสตรงขอบเครื่อง นะฮะ ตรงเลนส์มันก็จะเป็นสันๆคมๆก็จะมีตรงจุดนี้นะครับแต่ผมคิดว่าตรงนี้กล้องเนี่ยไม่ค่อยน่าจะมาข่วนเท่าไหร่ นะฮะผมคิดว่าตรงนี้อันตรายตรงปุ่มเปิดปิดเสียงนะครับแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ข่าวออกไปนะครับว่าโอ้จับมือถือแล้วจะเลือดออกนิ้วจะเผลอไปโดนนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราก็มีเคสมือถืออยู่ทั่วไปเราก็สามารถที่จะสวมป้องกันมันก็ได้ มีอีกจุดหนึ่งที่ผมก็สงสัยเหมือนกันจุดใส่ซิมหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองมาดูซิว่าตรงจุดใส่ซิมเนี่ยคมไหม ตรงนี้ผมก็กลัวไปด้วยเลยนะฮะ ใช่จุดใส่ซิมหรือเปล่าคนดึงซิมออกมา อ๋อ โอ้ตรงนี้ ผมบอกเลยครับอันนี้น่ากลัวอยู่ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ โอ้จุดใส่ซิมน่ากลัวอยู่ฮะจุดใส่ซิมนี่ค่อนข้างที่จะ โอ้คมอยู่เหมือนกัน มันเป็นสันเลยผมคิดว่าจริงๆจริงๆก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอะครับเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสด้วยนะฮะคมกว่าตรงปุ่มอีกนะฮะแต่อันนี้ผมไม่ใช่ว่าผมจะมาโจมตี iPhone นะครับก็คือมาให้คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ iPhone อยู่เนี่ย ดูว่าเอ๊ะตรงส่วนไหนที่คิดว่ามันจะคมนะฮะซึ่งผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยของการออกแบบของ iPhone เนี่ย มันก็ น่ากลัวจริงๆนะฮะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าน่ากลัวขนาดที่แบบเราจะ มันไม่ได้ว่าอันตรายขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าตัววัสดุของ iPhone เองก็เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็การ cutting อะไรเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ เหลี่ยมไปหมดเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าหากลูกค้าที่กังวลนะครับดูว่าตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อเครื่องนะครับก็หาซื้อเคสก็ได้ครับมันก็จะมีเคสประเภท กันกระแทกอย่างนี้นะครับซึ่งตัวนี้ผมก็มีตัว อันนี้ tie-in ให้ดูเลยมันจะเป็นตัวรุ่น U นะฮะเป็นตัวของรุ่นรอง UAG นะครับ นี่ ใส่เคสป้องกันไว้ครับตรงนี้ก็ ขอบก็ ไม่โดนแล้ว นะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้น่าจะคลายข้อสงสัยได้นะครับก็ให้ดูจุดต่างๆแต่ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมไม่ได้ทำคลิปนี้โจมตีกับ iPhone นะครับแต่ว่าให้เห็น ในส่วนประกอบของเครื่องจริงๆว่าตรงไหนที่มันเป็นสันคมแต่มันก็ไม่ได้ว่าคมเป็นใบมีดนะครับแต่ว่ามันก็มีความคมที่มันอาจจะนิ้วเราอาจจะเฉือนผิวหนังเลือดออกได้นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะอธิบายยังไงให้มันดูซอฟต์ดูไม่อันตรายนะครับแต่ว่าความเป็นจริงมันก็มีคนที่โดนบาดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับก็อาจจะเผลอไปเฉือนนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องระวังในจุดตรงนั้นด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับใครมีปัญหาอะไรกับเครื่อง iPhone ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันในคลิปนี้ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ